วันนี้เปรี้ยวปากอยากทานยำหอยแครงมากเลย ก็ใส่พริกไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา บีบมะนาวไปเลยนี่ ชอบเปรี้ยวๆบีบเปรี้ยวๆเลยค่ะ อืม คนดูสักหน่อย อืม เอาอีก เอาเปรี้ยวๆเลย เค็มอีกนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่หอยแครง เนื้อหอยแครงลงไปเลย เนี่ยค่ะ ใส่เนื้อหอยแครงลงไปแล้ว เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ เครื่องก็มี กระเทียม กระเทียมสดนะคะ หอมแดง ตะไคร้ซอย แล้วก็มีใบมะกรูดซอยด้วยนะคะ ใบ เห็นไหม ใบมะกรูดซอย ต้นหอม แล้วก็สะระแหน่ ใส่ไปเลย อืม ค่ะ นี่ เห็นไหม ใส่เข้าไป อืม น้ำลายพุ่ง ค่ะ เสร็จแล้ว ยำหอยแครงง่ายๆ อืม ให้ดูแบบใกล้ๆ หิวไหม มันก็ใส่ ใส่จาน ใส่นี่แหละ อืม ถ้าบางคนเขาก็จะใส่ ใส่กระชายด้วยนะคะ ยำใส่กระชาย แล้วก็ใส่ มะม่วงอะค่ะ มะม่วงเปรี้ยว แต่แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เพราะว่าแหม่มหาเครื่องยากนะคะ อันนี้ถ้าไม่ปลูกเองนี่ก็ไม่ได้กินสดๆ แบบนี้เลย อืม เสียดาย ขูดให้หมด เสร็จแล้วยำหอยแครง อืม นี่ เดี๋ยวแหม่มก็จะยกไปหม่ำแล้ว วันนี้จะหม่ำคนเดียวเลย